หลายคนนะคะบอกว่ามีจริงหรือเปล่ามาจริงหรือเปล่า เราเป็นตัวแทนมืออาชีพนะคะ เราจะไม่พูดอะไรลอยๆค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเอกสารกันเลยค่ะ วันนี้นะคะท็อปก็จะมาบอกข้อดีข้อเสียของ Co-Payment กับ Deductible นะคะว่าเป็นยังไงนะคะสำหรับลูกค้าบางคนนะคะ เขาอยากได้ประกันที่มี Co-Payment หรือมี Deductible ค่ะ เพราะว่าข้อดีแรกก็คือค่าเบี้ยประกันที่ถูกมาก ข้อที่ 2 ก็คือเขามีสวัสดิการของบริษัทอยู่แล้ว แต่ทีนี้งบในกระเป๋าไม่เพียงพอค่ะ ต้องการสวัสดิการเพิ่มเติมที่เป็นสวัสดิการของตัวเอง โดยการซื้อประกันตัวนี้มาเบิกยานอกบัญชีค่ะ อย่างบางท่านมีประกันกลุ่มใช่ไหมคะ แต่วงเงินจำกัดมากเลย ประกันกลุ่ม admit ที50,000อย่างเงี้ยค่ะ แล้วบางทีเรา admit ต่อครั้งค่าใช้จ่ายมันเกิน 50,000เนี่ยค่ะ ดังนั้นลูกค้าบางคนก็อยากได้ประกันตรงนี้แหละค่ะมาปิดจุดด้อยของประกันกลุ่มหรือสวัสดิการที่ตัวเองมี คือให้ประกันที่ตัวเองซื้อจ่ายค่ารับผิดชอบส่วนที่เหลือให้ค่ะ ตามจุดประสงค์ที่ลูกค้าต้องการนะคะ และประกันสังคมค่ะ มียานอกบัญชีบางตัวที่ admit ไปแล้วเบิกไม่ได้ค่ะ ตัวประกันผู้นี้ก็จะมาช่วยในกรณีนี้ได้เหมือนกันค่ะ อย่าลืมนะคะว่าประกันสังคมเลือกรักษาได้แค่โรงพยาบาลเดียวใช่ไหมคะ แต่สวัสดิการที่เราซื้อเองในบริษัทประกันเนี่ยเราสามารถเลือกรักษาได้ทุกโรงพยาบาลในประเทศไทยเลยค่ะดังนั้นข้อดีข้อที่3นะคะก็คือลูกค้าสามารถเลือกโรงพยาบาลที่คุณลูกค้าจะไปรักษาได้เลยค่ะ โดยคุณลูกค้าก็ดูได้เลยค่ะว่าประกันของตัวเองเพียงพอขนาดไหน แต่ประกันพวกที่มี Co-pay หรือ deductible นะคะ จะเหมาะสำหรับลูกค้าที่มีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะนะคะ เพราะไม่งั้นลูกค้าทุกคนก็จะเอะอะแล้วบอกว่าเหมาจ่ายเหมาจ่ายเหมาจ่าย ซึ่งประกันเหมาจ่ายเขาก็จะมีแบบเหมาจ่าย ประกันแบบ Co-pay ก็จะมีแบบ Co-pay ประกันแบบมี deductible ก็จะเป็นประกันแบบมี deductible นะคะ ซึ่งตอนนี้ประกันแบบนี้มีแล้วค่ะ ดังนั้นช่วงนี้ค่ะก็จะมีการ discuss กันเกี่ยวกับตัวแทนเอาพูดไปเรื่อยนู่นนั่นนี่โน่น ถ้าเราเป็นตัวแทนมืออาชีพเราจะไม่พูดมั่วนะคะ ทุกๆท่าน เราจะต้องมีเอกสารเสมอค่ะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยท็อปก็เลยจะเอาแบบประกันหนึ่งของบริษัทเมืองไทยมาให้ทุกท่านดูค่ะ ชื่อแบบประกันว่าโครงการ Extra Care ค่ะเขาจะมาอธิบายรายละเอียดให้ดูดูกันชัดๆ ดูกันเต็มๆเลยนะคะพอยหลักของแผนประกันตัวนี้จะมีอยู่ 4 ข้อค่ะตามเอกสารเลยนะคะ จ่ายส่วนเกินให้มีค่ารักษาพยาบาลสูงสุดที่ 400,000 จ่ายให้อีกสำหรับค่าห้องค่าอาหาร รวมสูงสุดต่อการ admit ในโรงพยาบาลอยู่ที่ 4,000 บาทต่อ 1 วันหรือต่อ 1 คืนนะคะ รับประกันตั้งแต่อายุ 11 จนถึง 90 ถ้าใครทำก่อน 90 นะคะ ก็สามารถต่อประกันไปได้เรื่อยๆ จนกว่าจะครบอายุ 99 เลยค่ะ ตัวความคุ้มครองก็แสนง่ายได้เข้าใจไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนเลยค่ะ ก็คือจะมี 4 แบบแผนค่ะ step แรกเลือกค่าห้องก่อนเลยค่ะ 1,000 1,500 2,000 4,000 step ที่ 2 ค่ายากลับบ้านทุกๆ แผนจะอยู่ที่ 1,000 ค่ะ step ที่ 3 เลือกความคุ้มครองที่ลูกค้าต้องการค่ะ ดูตามตารางลงมาเลยนะคะ เป็นแถวๆเลยนะคะ ความคุ้มครองก็จะเป็นความคุ้มครองแบบผู้ป่วยในแบบเหมาจ่ายนะคะ แต่ดูเงื่อนไขดีๆนะคะ ว่าเขามี deductible และ co-payment นะคะ ดังนั้นต้องดูรายละเอียดให้ชัดเจน ถ้าไม่เข้าใจให้ถามตัวแทนคนนี้นะคะทำไมท็อปถึงบอกว่าเป็นค่าเหมาจ่าย รายละเอียดมันไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนค่ะ เขาก็เหมาจ่ายให้ตามวงเงินที่เขาระบุตรงนี้แหละค่ะ ในความคุ้มครองเกี่ยวกับการรักษาเวลานอนผู้ป่วยในค่าผ่าตัดนู่นนั่นก็เหมาจ่าย ไม่จุกจิกไม่มี detail เยอะให้วุ่นวายเลยค่ะ ถ้าเป็นประกันรุ่นเก่าใช่ไหมคะเขาก็จะบอกจะผ่าตัดทีต้องมีค่าหมอเท่าไหร่ต้องมีค่าหมอดมยาเท่าไหร่ต้องมีค่าหมอผ่าเท่าไหร่ค่าห้องผ่าตัดเท่าไหร่ค่านู่นนั่นนี่โน่นได้เท่าไหร่ แต่นี้ไม่ต้องค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะเขาทำเงื่อนไขให้อยู่ใน deductible และ co-payment ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้าก็ดูแค่ว่ามีวงเงินที่ตัวเองสามารถใช้ได้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งเวลาผ่าตัดหนึ่งทีเขาก็จะนับเป็นก้อนรวมเลยค่ะ เขาไม่แยกย่อยให้แล้วค่ะว่าค่าคุณหมอมีเท่านี้นะ ถ้าเกินนี้คุณจ่ายมันไม่มีแบบนี้แล้วค่ะ ก็คือทั้งคอลัมน์เนี่ยเขาจัดการดูแลให้ตามเงื่อนไขของ deductible และ co-payment เลยค่ะ ลูกค้าก็มาดูวงเงินที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ มีตั้งแต่ 200,000 300,000 และสูงสุดที่ 400,000 ค่ะ และค่าความรับผิดชอบส่วนแรกก็คือ deductible นะคะ ก็จะมี 20,000 30,000 40,000 ค่ะ ส่วน co-pay นะคะ ทุกแผนจะเหมือนกันค่ะ อยู่ที่ 80-20%ค่ะ 80%คือบริษัทจะช่วยจ่ายในกรณีที่มีส่วนต่างนะคะ ส่วน 20%ลูกค้าจะต้องเป็นคนรับผิดชอบเองอีก step หนึ่งค่ะ เดี๋ยวมาดูเป็นแผนผังให้เข้าใจง่ายแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเข้าไปนอนโรงพยาบาลปุ๊บ step แรกค่ะ ถ้าหากลูกค้ามีประกันกลุ่ม หรือลูกค้ามีประกันสังคมให้ใช้ประกันสังคมก่อนนะคะ ลูกค้าไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าความรับผิดชอบส่วนแรกเองเสมอนะคะ อย่าลืมกลับไปฟังที่ท็อปบอกนะคะว่าถ้าใครมีสวัสดิการเป็นของตัวเองอยู่แล้ว step แรกก็คือให้ประกันกลุ่มเขาจ่ายให้ก่อนค่ะ 20,000 บาท ส่วนต่างจาก 20,000 ที่เหลือที่ประกันกลุ่มจ่ายให้กับลูกค้าแล้ว บริษัทประกันก็จะมาช่วยเหลือในส่วนต่างที่เหลือนะคะ โดยบริษัทจะจ่ายให้ 80%แล้วลูกค้าจ่ายเองที่ 20%นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ค่ารักษา 100,000 ค่ะ ไป admit ใช้ประกันกลุ่มไปก่อนเลย 20,000 แล้วหลังจากนั้นก็จะเหลือวงเงินที่ยังเบิกไม่ได้อีกก็คือ 80,000 บาทใช่ไหมคะ ใน 80,000 บาทนี้นะคะ ลูกค้าจะต้องจ่ายเองอยู่ที่ 16,000 ค่ะ แล้วหลังจากนั้นบริษัทก็จะช่วยจ่ายส่วนที่เหลือให้ค่ะที่ 80% ก็คือ 64,000 เข้าใจง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แต่ก็จะมีประกันอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ที่จะไม่มี co-payment ค่ะ จะมีแค่ค่า deductible เท่านั้นค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายส่วนที่เหลือจากค่า deductible ที่ลูกค้าจะจ่ายเองเป็นเงินสด หรือจะให้ประกันกลุ่มจ่ายให้แล้วนั้น นอกนั้นจะเป็นเหมาจ่ายหมดแบบนี้ก็มีค่ะ เดี๋ยวท็อปจะมาอธิบายให้ EP หน้านะคะ ว่ามีแบบไหนเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ เรื่องประกันเป็นเรื่องที่มีรายละเอียดเยอะมากค่ะทุกๆท่าน เวลาลูกค้าไปอ่านเองลูกค้าจะไม่เข้าใจแน่นอนค่ะ เพราะแม้แต่ตัวแทนประกันเองก็ยังจะต้องใช้ระยะเวลาในการสั่งสมหาข้อมูลที่จะเป็นคนที่รู้ลึกรู้จริงก่อนที่จะมาบอกลูกค้าเลยค่ะ ดังนั้นทางลัดที่ง่ายที่สุดนะคะ ลูกค้าบอกตัวแทนเลยค่ะ ปรึกษาตัวแทนเลยค่ะว่าต้องการอะไร 1 2 3 4 ตัวแทนก็จะคิดอ๋อลูกค้ามีโจทย์แบบนี้นะ จะต้องเลือก 1 2 3 4 ให้กับลูกค้าประมาณนี้ค่ะ ลูกค้าไม่ต้องปวดหัวเองค่ะ เพราะบางทีลูกค้าไปดูเองนะคะ ลูกค้าไม่ได้รู้เงื่อนไขเชิงลึกข้างในอะค่ะพอลูกค้าทำประกันไปปุ๊บลูกค้าก็จะมาบอกทำไมบริษัทถึงไม่จ่ายอย่างนั้นทำไมบริษัทถึงไม่จ่ายอย่างนี้ วิธีที่ง่าย วิธีที่สะดวก วิธีที่มีคนคอย recheck ให้แล้ว วิธีที่มีคนช่วยขมวดให้กับลูกค้าแล้วก็คือการที่ลูกค้าทักหาตัวแทนแค่นั้นแหละค่ะ เวลามีอะไรโทรถามตัวแทนเลยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องจำเองนะคะ ว่าตัวเองมีประกันอะไรนู่นนั่นนี่โน่นจำเองได้จะดีมาก แต่ถ้านึกไม่ออกโทรหาตัวแทนเลยค่ะน้องท็อปคะตอนนี้พี่มีอาการแบบนี้แบบนี้พี่จะเบิกได้หรือเปล่าคะสวัสดิการพี่ตอนนี้อ่ะพี่ทำประกันมีแผนอะไรบ้างค่าห้องเท่าไหร่ค่ารักษาเท่าไหร่โทรหาตัวแทนได้เลยค่ะ ตัวแทนยินดี service เสมอค่ะ ดังนั้นวันนี้ขอขมวดให้สั้นๆ แบบนี้ก่อนเพราะ detail จริงๆมันเยอะมากค่ะ แต่ตอนนี้เอามาบอกเฉยๆค่ะสำหรับคนที่บอกว่ามันไม่มีอยู่จริงค่ะ บอกเลยค่ะว่ามีจริงค่ะ หลังจากนี้ทุกๆ คนก็ไม่ต้องทำคลิปมาต่อต้านกันแล้วนะคะ เพราะว่าแบบประกันพวกนี้มีมานานแล้วจริง ๆ ค่ะ แต่พวกคุณเพิ่งรู้แค่นั้นเองค่ะ แต่ต่อไปนะคะจะมีแบบใหม่แบบสับมาอีกค่ะ เดี๋ยวรอดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ